The Affel The Afel appen, Das Brot Das Brot Kanumpang the Disco the Disco Discotheque. De Kochen. ดคูเคิรเค้กแดฮุงะแดฮุงะความหิวแดกาสต์แดกาสต์แคร์ดฟิชแดฟิชปลา เดนมิลเดนมนมเดรสซ์เดรซ์น้ำผลไม้เดรชิงคัเดรชิงคัแฮมดฟลาช์ดฟลาช์ขวด ด a s สว้สสด a าวัสน้ำด a s ส e ก d ทริง d ์ด่าส์กทรเครื่องดื่มดีบานานเดบานานกล้วยดีซานดีซานครีม dashpot dashpot gila das bruise chin das bruise chin das simma das simma hong de kuli de kuli ปากกาเดเลราเดเลราครูผู้ชายดีเลรารินดีเลรารินครูผู้หญิงดัสแฮนดี้ดัสแฮนดี้โทรศัพท์มือถือดัสบุ๊ก das buch หนังสือ der Tisch der Tisch โต der Stuhl der Stuhl เก้าอี้ das Bad das Bad ห้องอาบน้ำ ดีทาชูดีทาชูกระเป๋าดีทริมเดีทริมเบันไดเดชรังค์เดชรังค์ทูดัสบิลด์ดัสบิลด์รูปภาพ das sofa das sofa sofa das b e d das b e d t เตียง die e i l a d u n g die e i l a d u n g เชิญ die Hochzeit die Hochzeit งานแต่ง ดัสพาดัสพาคุรักดีบราดดีบราวดเจ้าสาวเดบรอยติกัมเดบรอยติกัมเจ้าบ่าวดีเกสต์ดีเกสแขก ดีทราอุงดีทราอุงพิธีดัสยาวัตดัสยาัตคามปยานดัสคลายด์ดัสคลายดชุดแต่งงานดัสฟิส ด a สเฟส์งานเลี้ยงดีไฟอาดีไฟองานเลี้ยงดีเคียร์ชุดีเคียร์ชบทเดริงเดริงแหวนดออันซุ เดออันซุกสูรเดคูสเดคูสจูบเดอฮดเดอฮดเตาแก๊สเดรามเดรามห้อง der Cecil, der Cecil, Sofa der Keller, der Keller, Hong -tai din, das Licht, das Licht, Fei, der Sport, der สปอร์ตกีฬาดัสคีโนดัสคีโนโรงภาพยนตร์ดีมูสิกดีมูสิกเพลงดีนาทัวดีนาทัวธรรมชาติดัส lesen das lesen การอ่าน das r i s e n das r i s e n การเดินทาง das wandern das w a n d e r การเดินป่า das f a r r a d das ฟาราดจักรยานดีคุนส์ดีคุนส,ส์ศิลป,ปะเดอะการ์เดนเดอะการ์เดนสวนวีเฟียร์อัววีเฟียร์อัว,วกี่โมง w วิชเปจิสเอ w วิชเปจิสเอสตอนนี้กี่โมงแล้ว We are We are อายุเท่าไหร่ The i r job The i r job งาน Danke schön Danke schön ขอบคุณมากแดบบูสแดบบูสรถบัสแดพาสแดพาสหนังสือเดินทางแดคอมพิวเตอร์แดคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ แดอัวเหลาดอัวเหการพักร้อนแดเอเลฟันต์แดเอเลฟันต์ช้างแดบ่ดบายลูกบอลแดหุนแดหุนสุนัข เดออัสตเด a อัสตหมอผู้ชายเดอบานฮกเดอบานฮกสถานีรถไฟで mantle, で mantle, เดอมานเทลเดอมานเทลเซอร์โคตเดอรอก แดร็อกระโปงเดร์คอฟ่าเดร์คอฟ่ากระเป๋าเดินทางเดเบรุฟเดเบรุฟอาชีพเดฟรรย์เดฟรรย์เพื่อนผู้ชาย ดอโฟโต้ออปปาราตเด p โฟโตออาราตกล้องถ่ายรูปเด e เก b บ r สทากเดเกบิสทกวันเกิดเดฟุตบอลเดฟุตบอลฟุตบอลเดไฟอาบัน เ e ฟ e r a b เ n d เวลาเลิกงาน d ด r เซ e d ด r เซทะะเลสาบ r ด e n s นช d e ด men นช h ผู้คนมนุษย์ d ด r พา r t ท e นา e r p ด r พา e r นา pu hu de aheman de aheman sami de upsendra de upsendra pu song de upfel de upfel apple ด้าส์บราดด้าส์บราดขนอมปังดีดิสโก้ดีดิสโก้ดิสโกเทคเดอะคูเคิลเดอะคูเคิลเค้กเดอะฮุงเง่ เดฮุงอะความหิวเดกัสต์เดกัสต์แคร์เดฟิชเดฟิชปลาเดมิลช์เดมิลช์นมเดซัฟ เด r s a f t น้ำผลไม้เดร์ชิงคดชิงคันแฮมดีลาดฟลาช์ขวด d a สว a s ัสวสน้ำ Das Get das Get d r i ด่ drink เครื่องดื่มดีบานานเดบานานกล้วยเดซานเดซานเครีมแดนสปอตแดนสปอตกีฬา das brustchin das brustchin kenumpang das simma das simma hong de kuli de kuli pakar de lera de lera ครูผู้ชาย dealerin a r dealerin a r ครูผู้หญิง d u s handy d u s handy โทรศัพท์มือถือ d u s book d u s book หนังสือ that is เดชโตเดชูลเดชูลเก้าอี้ดัสบัดดัสบัดห้องอาบน้ำดีทาชดีทาชกระเป๋า Die Trimpe, die Trimpe, Bandai. Der Schrank, der Schrank, du, Das Bild, das Bild, Ruhepap. Das Sofa, das Sofa, Sofa. ดัสเบ d ดัสเบ d เตียงด i ไอลาดุงดิไอลาดุงเชิญดีฮุกไซด์ดิฮุกไซด์งานแต่งดัสพาดัสพาคุรัก ดีบราวด์ดีบราวด์เจ้าสาวเดบรอยติกัมเดบรอยติกัมเจ้าบ่าวดีเกสต์ดีเกสต์แขกดีทราวุ่งดีทราวุ่ง ดัสยาวอร์ดดัสยาว w o r ดคำปฏิยาณ d ัสคลา i d d ด,ดสคลายดชุดแต่งงานดัสเฟส t d ด e งานเลี้ยง ดีไฟอาดีไฟอางานเลี้ยงดีเคียร์ชดีเคียร์ชอบูทด่าริงด่าริงแหวนเดออันซุกเดออันซุกสูตร De cus, de De head, de head, Tau ket. De rome, de rome, hong. De Sessel De Sessel So Der Keller. Der Keller. Hongkai Din. Das Licht. Das Licht. Fai. Der Sport. Der Sport. Kela. Das. คีโนดัสคีโนโรงภาพยนตร์ดีมูสิกดีมูสิกเพลงดีนาทัวดีนาทัวธรรมชาติดัสเลสันดัสเลสัน การอ่าน d a s das das t d r i s e n d a s t d r i s e n การเดินทาง d a s wanden d a s wanden การเดินป่ ah. า d a s t farad d a s t farad จักรยาน ดีคุณศิลปะเด็กการ์เด้นเด็กการ์เด้นสวนวีเฟียลวัววีเฟียลวัวกี่โมงวีสเปจอีสเอสวีสเปจอีสเอส ตอนนี้กี่โมงแล้ว We are We are อายุเท่าไหร Their job Their job งาน d ั n c ั n d u n c ขอบคุณมากแด e boost เดบูสรถบัสเดพาสเดพาสหนังสือเดินทางเดคอมพิวเตอร์เดคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์แดอัวหลับเดอัวหลับ การพักร้อน The elephant The elephant ช้าง The b a l The ball bon. ลูกบอล The hund The hund สุนัข The ask เดอะอัสหมอผู้ชายเดอบานหกดบานหสถานีรถไฟเดอะมานเทลดเดอะมทเสื้อโค้ทดอรอกเดอรอก กระเป๋าแด่โคฟ่าแด่โคฟ่ากระเป๋าเดินทางแดเบรุฟแดเบรุฟ,รฟอาชีพแดฟรอนด์เรฟเรอนดเ์เพื่อนผู้ชาย the photo а п п a р а т the photo аппарат กล้องถ่ายรูป the Geburtstag the g e b u r t s t a c k วันเกิด the f o ß b a the Fußball ฟุตบอล the Feierabend เ r f i e ฟอ b เ n d เวลาเลิกงาน d ดอเซ d ดอะเซทะเลสาบ d ดอะเมน h ์เด men ผู้คนมนุษย์ d ดอะพาร์ท r นอร์เด e n พาน ຄູ່ຫູ De Eheman De Eheman ສາມີ De Absender De Absender ຜູ້ສົງ